ไปแคปรูปเอาในช่องทั่วไทยนิวได้นะครับ ทั่วไทยนิวครับไปแคปรูปได้ครับ จากทั่วไทยนิวเราไม่ต้องถ่ายรูปเลยไปแคปรูปเอาง่ายๆ ครับตอนนี้ประชาชนก็ จำนวนมากนะครับก็ยังมาคอยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ อย่างอดทน หลวงตาก็อดทนท่านเจ้าคณะจังหวัดก็อดทนนะครับผมบอกได้ว่าอดทนเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยลองเดินเท้าเปล่าแล้ว2 กิโลเท่านั้นนะครับผมเลิกเดินเลยเพราะว่าปวดเท้ามากเจ็บนะครับแต่ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับก็ยังเดินมาถึงตอนนี้ก็เข้าชั่วโมงที่3แล้วนะครับ รอนานไหมครับเนี่ย
นานค่ะ
ดีใจไหมจากทั่วไทยนิวครับทั่วไทยนิว
จ้าดีใจค่ะ
ดีใจนะเอาลูกมาลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ค่ะ 7 เดือนค่ะ
7 เดือนสาธุสาธุอ้าวปีใหม่แล้วเป็นมงคลนะครับ
ค่ะ
กราบท่านถวายพร ขอพรรับพรจากท่านนะครับ ท่านจะได้ให้พรพวกเรานะครับ พี่ต่อยรอบหน่อยพี่ต่อย ขอบคุณครับ
สาธุครับพี่ไม่ต้องก้มนะมองหน้าท่านไว้
พี่ต่อยพี่เดินแบบมาบ้านเลยไปแคปรูปเอาทั่วไทยนิวก็ได้เขาได้ไม่ต้องเสียเวลาถ่ายรูป นี่จะถึงวัดอัมพวันแล้วครับหลวงพ่อใหญ่วัดอัมพวันวนารามครับเห็นเศียรหลวงพ่อใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เลยแยกวงค่อมเลยแยกวงค่อมมาแล้วประมาณ100 เมตรนะครับ แต่ประชาชนพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับแม่ขาวทั้งหลายนะครับ พุทธศาสนิกชนยังคง เดินอยู่ ยังคงอยู่รอหลวงตาบุญชื่นอย่างมีความสุขนะครับแม้ว่าแดดขณะนี้จะร้อนพอสมควรแต่ก็ ใจของพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกคนครับก็ไม่ได้ร้อนเหมือนแดดนะครับ อีกช่องหนึ่งที่เราสามารถติดตามได้นะครับช่องพี่บ่าวถิ่นนะครับถิ่นภูไทยครับซึ่ง
ครับสวัสดีครับผม
ก็ได้รับอนุญาตจากหลวงตาให้ถ่ายทอดได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงครับยกเว้นเวลาที่หลวงตานอนนะครับ
โอ้จะอะไรจะขนาดได้24 ชั่วโมงหลวงตาท่านชอบปีจำวัดด้วย
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
ถ่ายทอดแล้วก็เผยแผ่
ลืมฝากด้วยนะครับเนาะ
ปฏิวัติอันงดงามของหลวงตานะครับเพราะว่าไม่ว่าเวลาไหนเวลาใดหลวงตาก็ยัง คงปฏิบัติเหมือนเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับความจริงก็คือความจริงก็ความจริงพูด100 ครั้งก็เหมือนกัน100 ครั้งครับผมพูดกี่ครั้งก็เหมือนกันทั้งนั้นนะครับ ผู้กองดีใจไหมที่ได้ดูแลหลวงตา
ใจมากดีใจมากครับดีใจมากครับที่ได้
ดีใจมากเลยนะครับ
มารับใช้หลวงตาด้วยเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลรับปีใหม่พอดีเลย
ใช่เป็นงานแรกของปีเป็นงานแรกของปีที่
รับปีใหม่ ใช่ครับ
มันเป็นมงคลนะพี่ว่าไหม
ถูกต้องครับ
ผมก็ได้เป็นงานแรกในปีนี้เหมือนกันที่ได้เป็นมงคลครับ
ชาวบ้านตื่นตัวเยอะครับ
ตื่นตัวเยอะทำให้พุทธศาสนาเนี่ยได้รับการพูดถึงอีกเยอะเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
งานแรกของปีนี้ผมภูมิใจปีที่แล้ววันสุดท้ายของปีแล้วผมก็ทำงานนี้เหมือนกันครับ
ครับ ชาวบ้านถามผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่าท่านจะผ่านตอนไหนเส้นทางไหนเวลาอะไร
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ประชาสัมพันธ์ว่าตลอดเส้นทางจน
แต่ก็ยังมีคอยรอคอยเรียกว่าคอย
รอคอยรอตลอดเส้นทางนะครับ
ครับในฐานะเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
อยากฝากอะไรให้คนไทยในช่วงปีใหม่ครับ
ก็นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับอะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้คนไทยเรานะรักกันสมานสามัคคีก็อยากให้ทุกคนคิดว่า
ครับ ครับ
เราจะทำเพื่อประเทศชาติครับ
ครับชาติศาสตร์กษัตริย์ครับและประชาชน <laughs> ครับเป็นคำขวัญของกองทัพเรานะครับไม่ว่าจะทัพบกทัพเรือตำรวจนะครับทัพอากาศครับ ก็ยังคงยึดมั่นนะครับและประชาชนสามัคคีสี่เหล่านะครับท่านจะเห็นว่าหลวงตานี่เป็นทหารเก่านะครับท่านเป็นทหารเก่าเคยรบที่เวียดนามเมื่อปี 2512 นะครับในสงครามความขัดแย้งทางความคิดนะครับสงครามเย็นนะครับ ซึ่งท่านเคยไปรบมาแล้วนะครับเมื่อก่อนหลวงตาบุญชื่นถือปืน รบกับข้าศึกที่มีตัวตน ไปในลักษณะของคนรบกับคนนะครับแต่ตอนนี้หลวงตาบุญชื่น ถือ สมณเพศนะครับก็มีศีลสมาธิปัญญาและท่านกำลังต่อสู้กับใจของท่านเองนะครับ ไม่มีปืนไม่มีอาวุธนะครับใช้ตัวของตัวเองต่อสู้กับจิตใจของตัวเองนะครับโดยใช้ศีลสมาธิปัญญาในการที่จะจาริกธุดงค์จากจังหวัดภูเก็ตไปสู่จังหวัดนครพนมนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับในพระพุทธศาสนาบวรศาสนา พวกเราต้องช่วยกันอุดหนุนและก็สาธุการ ร่วมกันสาธุการและเป็นกำลังใจให้กับหลวงตาบุญชื่นเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับได้กรุณามาเป็นกำลังใจให้กับหลวงตาบุญชื่น โดยการเดินร่วมกับหลวงตาบุญชื่น ตั้งแต่วัดเขาแหลมนะครับจนถึงเวลานี้ ระยะทางประมาณ13 กิโลเมตรนะครับซึ่ง ท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านพระเทพเสนาบดีนะครับเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับธุดงค์เท้าเปล่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ยกตัวตรงครับยกตัวตรง
หลวงตาบุญชื่นธุดงค์เท้าเปล่าท่านเจ้าคณะจังหวัดก็เท้าเปล่าเหมือนกันรวมทั้งรองเจ้าคณะ
ออกมานิดนึงพี่สาว ตาได้ไม่ต้องเสียเข้าไป ดีมากครับสาธุทุกคนครับ
อำเภอโคกสำโรงด้วยนะครับ
พี่ยกเลยครับแม่ยกไหวไหมแม่ยกไหวยก
ตอนนี้เป็นระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรแล้วที่ท่านได้เดินนะครับ ได้จาริกธุดงค์ร่วมกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้วัดว่า พระพุทธศาสนาของเราได้รับการตื่นตัวเป็นอย่างมากจากการที่หลวงตาบุญชื่นและคณะสงฆ์ ร่วมกันจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ครับโดยมีท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับมาร่วมเดินและเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องในจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับ เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับรูปที่สองรูปที่สอง ตอนนี้หลวงตาก็ยังคงเดินแล้วก็ยิ้มอย่างอบอุ่นนะครับให้กับ พุทธศาสนิกชนนะครับอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมที่มาขอพรในห้วงปีใหม่นะครับให้ท่านเคาะศีรษะเพื่อความเป็นมงคลนะครับ ไม้ที่ ผ้าเหลืองที่ท่านพันไว้นะครับจะมีไม้คูณไม้มงคลไม้อะไรต่างๆซึ่งท่านได้ อธิษฐานจิตลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงหัวของเราเนี่ยจะเป็นเกิดความเป็นมงคลยิ่งนะครับ นี่ครับยังไม่ บานครับ ขวามือครับจะเป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับขวามือ นี่ครับหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อใหญ่วัดอัมพวันวนารามนะครับ ท่านผ่านไปผ่านมาที่ตำบลม่วงค่อม ตำบลม่วงค่อมสามารถเข้ามากราบสักการะได้นะครับ หลวงพ่อใหญ่ใช่ไหมครับ หลวงพ่อใหญ่วัดอัมพวันวนารามใช่ไหมครับ ครับ
วัดม่วงค่อมค่ะ
อ๋อวัดม่วงค่อมนะครับ
ค่ะนู่นค่ะพระใหญ่ข้างหลัง
อ้าวแล้วใครบอกผม วัดอัมพวันวนาราม อ๋อวัดเดียวกันแต่ชื่อทางการก็ไม่ทางการอ๋อครับสาธุครับสาธุ วัดม่วงค่อมหรือวัดอัมพวันวนารามนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่นะครับตอนนี้หลวงตาก็กำลังจะ ผ่านบริเวณเขตหน้าวัดนะครับจะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนครับเป็นจำนวนมากมารอให้หลวงตาบุญชื่นได้เคาะศีรษะเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลในห้วงปีใหม่นี้นะครับ ตอนนี้ห้วงหน้าวัดนะครับช่วงหน้าวัด พุทธศาสนิกชนจะมีเยอะเป็นจำนวนมากนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกขึ้นดูสาธุครับยกเลยครับ
นี่ครับผ่านหน้าวัดนะครับจะผ่าน กำลังจะผ่านหน้าวัดแล้วนะครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับวัดม่วงค่อมหรือหลวงพ่อใหญ่วัด อัมพวันวนารามครับ สวยงามมากครับน่าเคารพบูชานะครับก็พุทธศาสนิกชนนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็แวะมากราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ได้นะครับ จะเห็นว่าประชาชนนะครับในพื้นที่ หน้าวัดนี่บริเวณหน้าวัดตั้งแต่100 เมตรก่อนถึงวัดแล้วก็เลยออกไปอีกประมาณ200 เมตรพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับมา นั่งรอเพื่อขอพรจากหลวงตาบุญชื่น และชื่นชมในสิ่งที่พระสงฆ์นะครับก็คือสถาบันศาสนาของเราเนี่ยได้ ให้ยืนยงให้คงทวนต่อไปในการปฏิบัติของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยทำให้ศาสนาเรา สามารถสืบทอดอายุศาสนาต่อไปอีกให้ครบ 5,000 ปีนะครับ คุณยายขออนุญาตนะครับ จากทั่วไทยนิวครับ รอหลวงตานานไหมครับ
ตั้งแต่เช้าก็บอก
รอ
ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะตื่นเต้น
ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตื่นเต้นไหมครับเนี่ยคุณยาย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
คุณยายไม่ต้องนั่งนะอยู่บนนี้แหละครับเดี๋ยว
หันมาได้
คุยเดี๋ยวหลวงตาคุยกับหลวงตาด้วยนะครับสนทนาธรรมกับท่านนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับสาธุกับคุณยายมากนะครับหลวงตามาถึงแล้วครับ
ค่ะนิมนต์ด้วย
ขอให้คุณยายมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ
ค่ะ
จากทั่วไทยนิวครับ
ค่ะให้หลวงตา หายโศกหายโรคหายภัยหายโรคเยอะ
ครับ ครับครับ
อย่าลืมยกของครับอย่าลืมยกของ ยกรอเลยพี่อย่าก้มอย่าก้มยืดตัวตรงพี่ยืดตัวตรง รอเลยครับใครยกได้ยกนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะข้ามฟากเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นนะครับ จะข้ามฟากจะข้ามถนนนะครับเพื่อเข้าพักที่ เร็วเลยครับเร็วเลยครับ
วัดอัมพวันเหรอ
เพื่อเข้าพักที่วัดอัมพวันวนารามนะครับ หรือวัดม่วงค่อมเรานี่ครับหลวงตาบุญชื่นจะเข้าพัก ที่วัดนี้นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะต้องดำเนินการปิดถนนนิดนึงและเคลื่อนย้ายประชาชนนะครับจากฝั่งซ้ายของถนนนะครับเพื่อมาตามลายแนวทางนะครับเพื่อให้หลวงตาบุญชื่นได้เคาะแล้วก็ไม่ทำให้ ญาติ พุทธศาสนิกชนนะครับต้องเดือดร้อนรำคาญใจนะครับก็เลยย้ายมาทางนี้นะครับที่เหลือก็จะ ได้ให้ทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าที่กู้ภัยนะครับได้แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนเข้าพักคอยในร่มก่อนนะครับเพราะว่าหลวงตาจะพักนะครับ หลวงตาก็ห่วงนะครับเห็นพี่น้องประชาชนวิ่งมาก็ท่านก็ยังรออยู่นะครับแต่ท่านก็ยังยิ้มอารมณ์ดีนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่หลวงตา
ต้นเดียวนะครับยกของรอไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงครับยืดตัวตรง
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับหลวงตานะครับที่มีพี่น้องประชาชนนะครับ
ยกของรอเลยครับอย่าเพิ่งสร้างภาพ
มา
เอาสร้างบุญก่อนเร็วยกรอเลยครับยกรอ
เป็นกำลังใจให้กับหลวงตานะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวไว้ยกยืดตัวยกยืดตัวนะครับอย่าก้ม
ตอนนี้ผ่านซุ้มประตูวัดนะครับวัดอัมพวันวนารามนะครับ
สาธุทุกคนนะครับที่เชี่ยวกันนะครับ
ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ร่วมมือนะครับ
เป็นกำนัน
ลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
กำนัน
ครับ
น้องออกไปน้องผู้หญิงอะน่าเกลียด
ยกรอเลยยก
น้องออกก่อนน้องผู้หญิงอะ
ไม่ต้องก้มนะครับอย่าก้ม
พี่เดี๋ยว
ยืดตัวตรงมองหน้าท่านนะครับอันนี้อะไรพี่ จะถวายไหมถวายที่วันนี้ โอเคยกเลยนะพี่นะปัจจัยไม่รับนะใครจะน้องหนูยกน้ำ ยกน้ำให้ดู
พี่ ไปบอกไกลๆที่เขาเตรียมตัวไม่ทัน
ยกเลยยกครับพี่ยกน้ำรอเลยใครจะถวายของนะครับใครจะถวายน้ำนะครับสิ่งของที่จะมาถวายหลวงตายกรอเลยครับ
ยก ครับย กรอเลยยกที่ยกครับยก
ยืดตัวตรงไม่ต้องก้มครับยืดตัวตรงยกรอยืดตัวตรงเลยครับ วัดนะครับความคือนะครับ ต่อตังไว้หลัก ครับต่อจ้า ใจไม่รับใจ ยกเลยแม่ ยกรอเลยจ้ะตาเร็ว step เร็วนะ
ที่เลย
ตอนนี้ step เร็วนะครับขอยกเลยนะครับยกรอเลยครับ
อยากพี่ต่อย รถเลยครับ ฟังที่พี่ต่อยเขาบอกครับ จะได้เรียบร้อยครับ
สแกนเรื่องของปัจจัยด้วยไงครับผมตามอย่างเงี้ย ครับเอาเลยลูก
ยกดิครับย
น้ำไปยกเลยลูกยกรอเลยเดี๋ยวไม่ทันลูกตาท่านเร็วลูก
กเลยลูกยกเลยครับลูก ยกเลยครับยกเลยครับ
ยกครับยกยืดตัวตรง
ยกลูกยก
ตาเขาจะให้ลูกตาเข้าผ้าเอามือใส่ผ้าไว้ถ้าไม่มีอะไรนะ เป็นมงคล เอาเลยลูกนั่งดีๆลูกภาพนิดนึงสำรวมนิดนึงยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอนิดนึงครับ
ครับวันนี้ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านเจ้าคณะจังหวัด ลพบุรีท่านเจ้าวาด ท่านรองเจ้าคณะ อำเภอนะครับแล้วก็ครูบาไก่ก็เดินทางเข้าไปเราก็จะถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพื้นที่เพื่อความเป็นส่วนตัวของหลวงตาและก็คณะสงฆ์นะครับ ส่วนประชาชนในพื้นที่นะครับตอนนี้ทั้งส่วนที่ ได้รับการ ขอพรได้ หลวงตาได้ให้พรแล้วโดยการเคาะศีรษะแล้วก็ กำลังคือไม่อยากให้เข้ามาครับเพราะว่าหลวงตาแล้วก็คณะเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่าง ที่เป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพบรรยากาศ สดนะครับจากที่จริงนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธ จาริกธุดงค์จากจังหวัดภูเก็ต สู่จังหวัดนครพนมนะครับผ่านตอนนี้ถึงวัดอัมพวันวนารามแล้วนะครับ ก็ได้ จะพักเท้าประมาณเวลาครึ่งชั่วโมงหรืออย่างไรแล้ว ทั่วไทยนิวครับจะรายงานสดให้กับญาติพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ข่าวสารอย่างถูกต้องนะครับ ข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นความจริงรวดเร็วครับจากพื้นที่จริงโดยทั่วไทยนิวนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน พี่ต้อยคิดว่าหลวงตาจะพักเท้าประมาณกี่นา
30 นาทีครับ
30 นาทีนะครับ
ตาม step ก็คือช่วง เบรกพัก30 นาที
ครับขอบคุณมากครับอันนี้พี่ต่อยนะครับพี่ต่อยก็ตามหลวงตามาตั้งแต่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ได้ข้อมูลข่าวสารเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็แจ้งให้พี่น้องทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะรอหลวงตาบุญชื่น จาก แยก หนองจากแยกนี้นะครับวัง จากแยกม่วงค่อมนะครับไปจนถึงสะพานปลาในห่วง ต่อไปนี้ก็คอยบริเวณนี้ได้นะครับ
เดี๋ยวไว้ที่ผมก็ได้ครับ